ตอนนี้เราตี Spridy ครับปล่อยโรยลงไปเลยครับ Spridy จะเหมาะกับเทโพฝูงจัดๆเนี่ย ปล่อยลงไปมันก็กัดเลย แต่กระดี่ไม่ค่อยเหมาะครับกระดี่เหมาะกับน้ำลึกๆครับในนี้มันสัก20 เมตรได้ครับ ระแวงไม่ระแวงครับพอเราไกด์เข้ามาปั๊บเนี่ยหายหมดเลย หายหมดเลย หายหมดเลยจริงๆครับ แต่ปลาอยู่ใต้นี้แน่นอนเต็มไปหมดครับ พอไกด์เข้ามาปั๊บไม่ขึ้นครับ ดู แต่มันต้อง Spridy นี่แหละ <laughs> ขามือ โอ้โห ห้ามสู้ครับ ห้ามสู้ครับใส่โลกว่าห้ามสู้ครับ อันนี้กัด Spridy ครับเนี่ย เทโพฝูงจัดๆเนี่ยต้อง Spridy ตัวเดียวเท่านั้นครับกัดง่ายที่สุดละ กระดี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับกระดี่เอาไว้แบบ ยากๆหน่อยเอาไว้ทอยลิ่งอะไรเงี้ยตีใส่หัวอะไรเงี้ยโอเคฝากด้วยครับผมครับ นี่เราลง Spridy ครับนะครับ ผมจะเปิดเบรกอ่อนๆให้มันไหลหน่อย ไม่ให้มันดึงคันลงไปได้ครับ หนึ่งที หนึ่งทีกัดไม่ติด จับไว้ ดู ต้องอยู่จนได้สิ จะอยู่ใหญ่ๆอยู่ อันนี้มันเป็นหลุมลึก โรยได้ยาวๆงัดอย่างเดียว ครับตอนนี้วันนี้ใช้คันใหญ่เป็นพิเศษครับ เอาเป็นงัดลอยเดี๋ยว ใส่สองงัดลอย ไม่สนใจคันแล้วครับ คันมันสามารถทำได้ครับ ครับ ครับ เทโพ ประมาณโลกว่า ครับฝากด้วยครับกับกระดี่ Spridy ครับ คันไอแล้วก็ตระกูลรีโวครับรอกขอบคุณครับ น้ำตื้นๆไม่แนะนำให้ทอยลิ่งนะครับแนะนำให้ตีปล่อยลงอย่างเดียว พอเราไกด์เยอะๆเนี่ยปลาระแวงไม่ค่อยขึ้น ไม่ค่อยกัดเลยครับบอกให้ทอยลิ่งก็ไม่กัดครับมันจะระแวงหน่อย อย่างเงี้ยกัดดีกว่า หกปุ่น <laughs> โดน <laughs> มาเยอะหน้านี่มาเยอะมาเยอะโชว์ความรอหน่อย ครับนะฟุก ไม้แรกใช่ไหม
ไม่แรกครับ
<laughs> ปล่อยเฉยเดี๋ยวกัด
ไปโลเลยครับสปีดี้
เดี๋ยวกัด
แน่นอนครับ ขึ้นแบบนี้ เน้นๆชัวร์ๆเลยครับ
เยอะคันอะไรอยู่ เอ็กคูเตอร์
เอ็กคูเตอร์ Abugarcia รอก แบ็คแม็กครับ
แม็กแม็ก
สีลื่นนี่ครับ สีลื่นตีไกลครับ นะครับ เอา
เอาหลุดเฉย
ปล่อยโชว์หน้ากล้อง
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ โดน ฮะ ล่ะ
ข้าง
ล่ะ หลุดปล่อย ไม่ลอยได้หรอทีอ่ะปลาปุ่งอยู่ขวาวะ อยู่เลยไหม <laughs> เย็นเย็น
หมดแอคกันหนึ่งเลย
<laughs> มาโชว์หน้ากล้องหน่อย มาดู action คันหน่อยมาหน้าสุดเลย หลุดตลอด
2นะครับ
มาโชว์ action หน่อย หลุดสองแล้วเนี่ย ถ้าหลุดคันนี้จะให้จับกล้องอย่างเดียวนะ มาแล้วโอ้โหใหญ่อยู่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
<laughs> อย่า
เดี๋ยวหลุดเอ้ย
แต่สองกว่าเลยอะ โหจัดสีส้มไป
นี่ครับ
กิปเปิลหน่อย
เทโพ เขื่อนพ่อครับ สาย2นะครับ สปีดี้ครับ17 กรัมครับตัวนี้สีส้ม จับคู่กับคัน ใครนะ
ไอ้คูเตอร์
เอ็กคูเตอร์ครับของ abu ครับรอกแบ็กแม็ก ตัวนี้ รอบ 6.4 ครับ สีลื่นเลยครับ
เบรก8 กิโล
เบรก8 โลครับตัวนี้
ปิดงัดเลย
สับอย่างเดียวครับทีนี้ ของครับ
ดึงไปเลยลูก แต่อย่าดึงคันนะ <laughs> คันแพง โดดเนี่ย <laughs> ไอ้พวกหมานมาพวกมาเยอะมาพี่คันโดดนะปล่อยปล่อยลูกปิ๊ก แน่นอนจริงๆครับนะพวกเรา ใจเย็นเนี่ยอย่าสับขาด โดนอยู่
เร็ว
<laughs> มา
เร็วตัวที่สี่
หน้าเลย เป็นไง
กัดจริงจังเลยครับทีนี้
<laughs> สปีดี้สุดๆครับ
ที่ 17 กรัมครับ โอ้โหขึ้นสูง ตีอัดลงไปครับ
เดี๋ยวก็โดน
ลอยมาครับ
มาแล้วใจเย็นใจเย็นไป <laughs> ใหญ่ด้วยว่ะ
หลุดไปเยอะแล้วครับ เอ็กซ์เตอร์ครับ
กูเตอร์จำได้ไหม จำได้แล้ว <laughs> เอาลงคอตัวนี้
ติดครับตัวนี้
<laughs> ไม่น่าหลุดนะ โอเค ไซส์2เนาะ
ไซส์เดียวกันเลยครับตัวนี้ ครับ ลงคอไปครับสปีดี้ ต่อเลยครับ เต็มคำครับไป
เดี๋ยวมึง <laughs> โดนเงี้ยงเหี้ยพวกโดนเงี้ยงกูบอกแล้วมึงวุ่นวายอ่ะ
ได้คลิปกันนะกูได้จับเป็นแล้วนะมึง
<laughs> ตัวใหญ่2 กว่า2 กว่านั่นเลยครับ งัดปลาไซส์2ไซส์2ครับ ตอนนี้ผมปล่อยให้นะฟุกอัดอย่างเดียวหลังจากที่ถ่ายมาเป็นปีๆครับปลาขึ้นดีครับ ปล่อยเลย เดี๋ยวเราใช้โกโปรเนี่ยถ่ายครับ ตอนนี้ช่างภาพเราติดใจคันกระลอกละ ตีลื่น ตีลื่นตีไก่สับมัน เบรก8 โลนี่ปิดงัดเลย เทโพนี่ปิดงัดเลยเดียว ถ้าไปเล่น งัดนี่ให้มัน สายมันอ่อนครับ สายมันตกแล้วก็ อย่าให้มันหมุนได้ครับให้มันหมุนเนี่ยมันก็จะหลุดง่ายๆเลยครับ อยู่ หลังจากที่น้ำฟุก เยอะมานาน <laughs> ขอเยอะบ้าง และเยอะพยายามอย่าให้สายตกเยอะนะครับ สายตกเยอะหลุดเลยนะบอกให้ ครับเยอะให้สายตึงๆไว้ครับ เทโพหลุดง่ายครับ กัดง่ายหลุดง่ายเหมือนกันครับเดี๋ยวจะเสียวเซลล์หมดครับเวลาปลามันหลุด เสียแบบความมั่นใจทริปแล้วนะโหหลุด 4-5 ตัวครับผมไม่เยอะครับ ให้ในฟุกเยอะเลยครับ มันเสียความมั่นใจหมดครับปลาหลุด เหมือนมีเทคนิคหมดครับเวลาตกปลาครับทั้งเยอะทั้งตีดูปลาใช้เหยื่ออ่านปลาครับ ตัวนี้ครับเนี่ย Spridy ไซส์โลกว่า2 โลเนี่ยเนาะเกือบ2นั่นครับตัวนี้ใหญ่ โอเคฝากด้วยครับ Spridy ครับกับ สับแล้ว โอเคขอบคุณครับ